กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ่อกับน้องนัดคือเก่ากำลังสิย่างขึ้นเที่ยงเผอิญกันอีกแล้วโอ้ยตายแหละ หากะขึ้นจากหน้าหน้าพี่น้องเอ้ยจนบ่ายโมงเลย บ่ายโมงปลายเลย หากะขึ้นจากหน้าหน้ากำลังว่าสิย่างขึ้นเที่ยงเพิ่นบัดเอิญกลับคืนอีก กลับลงไปอีก หากะได้หน้าอยู่หกไห่เนาะพี่น้องเนาะ หากะได้หน้าอยู่หกไห่หกหลอง กำลังสิขึ้นกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย ป้าผู้เสียงพ่อใหญ่กับลานหลินน้ำมือกระถึกอยู่ พ่อใหญ่กับลานหลินน้ำ เสียงดังสนั่น หนาทั้งแดงทั้งดำเลยพี่น้องจ้าตอนนี้ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง อันขั้นสีเอาหมวกแบบนานาปิดกับ บ่ได้พี่น้องเอ้ย
แดดแห้ง
แดดแห้งใจอยากขาดบ่ไหว ดำก็ให้มันดำไปเลยเอาเสือบางๆเลยแหละปิด ผุนแม่น้องแก้มบุ๋มลงไปลุยเห็นยังก่อนนะ
เอาผักขะแยงสบายดีพี่น้อง
เก็บผักขะแยงไปเห็นยัง โอ้เก็บผักขะแยงไปใส่แกงหน่อไม้ แม่ใหญ่จื่นสิแกงหน่อไม้ให้กินอีกเลยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ไหลสดๆไปหลักขโมยเอาห้องพ่อใหญ่จอย ส่วนอันนี้ก็ ผู้บ่าวเพิ่นก็เมื่อยแห้งเนาะนี่เนาะบ่าวเสือแดง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
อันจะคือเฮ็ดบดบ่เฮ้ย
ว้าว กระโตตอดเลยแล้วเอาไปใส่แกงหน่อไม้หยิบเอาหยิบเอา อุ้ยสนีเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด ผุนพ่อใหญ่กับลานน้ำติงง่วย พากันลอยมาพี่ดู อุ้ยไปตายอยากลิ่นน้ำเด้
มาเฮ็ดบด
ลงมาก่อน
ตอนแรกสินี่จังสิลิน
ลิ่นน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำกา บ่ได้มีขี้เป็ดขี้ไก่อิหยังดอกพี่น้องเอ้ย แม่น้ำบักใหญ่เลย ผุนแก้มบุม ลอยน้ำ น้ำพายบักใหญ่เลย กบกะหลายหลายปีนี่พี่น้องเอ้ย สงสัยน้องนัดจะได้ใส่เบ็ดกบเลยแหละปีนี้พี่น้อง ใส่คายดอกบ่ได้กินนะ <laughs> สงสัยสิโลแพงแน่ๆเลย พ่อใหญ่กับหลานหลินน้ำ บรรยากาศอันแดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดจนตาลาย หิวข้าวจะสิไปล้มเลยตอนนี้นะ พอบ่ายโมงแล้วเนาะ ปกติสิบเอ็ดโมงปลายอันเขาเจ้าก็ขึ้นแล้วแต่เฮาน่ะบ่ายโมงยังบ่ได้ขึ้น ตอนนี้กำลังย่างขึ้นเมื่อพี่น้องเอ้ย มีแต่งูนแดด กำลังพากันย่างขึ้นเนาะตอนนี้ ส่วนเฮาที่ดำแล้วพี่น้อง โอ้แย่ไปขางพาย แน่แดดบดแล้ว หิวข้าวจนตาลายแล้วพี่น้องจ้า ทั้งหิวทั้งเมื่อยแดดแล้วตอนนี้นะ แดดโพดแดดโพดแดดเอาจนว่าเจ็บหัวหมุบ ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มยังลุยเก็บผักขะแยงเนาะพี่น้อง เก็บผักขะแยงใส่แกงหน่อไม้ อาหาร อาหารหิตกินแล้วบ่เคยเบื่อจากเถื่อเนาะ
เอาน้องนัดเทื่อนี่เห็นไหม กระเป๋าโทรศัพท์
ท้องห้องจอกๆเลย
กระเป๋าเสื้อผ้าหอบเข็มใส่บา อำลานาลา
เฮ้อเธอ
รถแล่นตามทาง
โอ้ <laughs> อย่าลองอย่าลองจะได้คลิปเฮาสิติดแล้วก็ซิด <laughs>
ใส่นอ
พี่พักแว่นอยู่สวนทางนี้
เออไป ไปไปไป เออเออ มันเห่าแล้วมันบ่งาม
มาแต่ไสค่ะ
มาจะเล่นน้ำค่ะปะลูก ได้ที่ปะลูก
อืม มาแต่ลิ้นน้ำลานสาวมือแรงลงมาเด้อสาวสิลิ้นน้ำเด้อมือแรงนี่ได้เอ้
เลย น้องบุ้มลอยเป็นแล้ว
ย ว้าวลอยเป็นแล้วว่าซั่น เดี๋ยวมือแรงนี่สิลอยแข่งกันแล้วสั่นมือแรงนี่
สบายดีปะลุง
ปานแผ่นดินปีน
น้ำเขาดังไป
บาย
อ้าตัวน้ำเขาดังเบิดว่าซั่น กิกกี้น่ะดำหน้าฮักก็ขึ้นพร้อมกันนี่พี่น้องจนบ่าย กิกกี้น่ะเก่งเก่งดำหน้าแต่เช้าผู้นำกันฮักก็ขึ้นเลยแดดแดดก็บ่ได้พากิกกี้น่ะ
ทั้งเขาในในอยู่จะบอกเขาเถอะ
ไปลุยน้ำกันจนว่าแล้วเดี๋ยวหน้าหกให้ ป้าป้าป้าบ่พอแล้วบ่ กำลังย่างขึ้นจ้า
คนไทยก็อยู่เจ
คนพายกองเซ่เลยพอ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซะมันเมื่อยซะเด้อ
อยากหนีแหละได้ <laughs> อยากหนีไปที่ใกล้ๆบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาวะติ
หนีไปเข้าเมืองสูง
หนีไปไหนก็ไม่หวิดไม่พ้น บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องจ้า
หนีบ่ได้ดอกจ้าพ่อใหญ่จ้อยยังอยู่เฮือนอยู่
เป็นลูกสาวนาก็เฮ็ดนาอยู่นี่แหละ แต่ได้ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่คอยให้กำลังมกกำลังใจ ที่ให้กำลังใจตลอดเนาะบ่ว่าสิ อยู่ใกล้อยู่ไกล
หัวเฮาดำยังบ่มีน้ำเนาะแถวนี้เนาะ
เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ขอบพระคุณหลายๆที่บ่ถิ่มบ่ปา ถือไปจ้างพอลงพงผัวโอ้ย
ป้าน้ำจนแดงน้ำขุ่นเลย
อันนี้น้ำฝุ่น น้ำฝุ่นคอกพี่น้องจ้า ขึ้นไปเถียงกับเสียงร้องแอ้แง่แอ้แง่อยู่ เสียงเท้าเสือ เท้าเสือหน่อย กาสิเบิดตามาขึ้นในโลกจน เกือบแปดโมงครึ่งพี่น้องเกือบอัน เกือบสองทุ่มครึ่งเนาะเมื่อคืนนี่โลกกา โลกกองกองไว้ งุมเมิดโลกพี่น้องเพราะว่า ไพ่เห็นในคอกงัวเฮาแหละมันสิส่องมาเห็นพอน้อยน้อยเดียวนะ ล่าวใส่ล่าวใส่เลย จนสองทุ่ม สองทุ่มมันยี่สิบนาทีขึ้นมาขึ้น ขึ้นมาเฮาเดินเลย กิ๊กกี้เป้าอ่ะนะมากินหน่อยกิ๊กกี้ มักซีดา ซีดามากินหน่อยกว่า
เออเออเอาเกิด
เอามาไล่เกิดร้อยทางขึ้นมาเด้
ลืมเอาเกิด
อืม ให้ผู้สาวน้องตาลลงดำหน้ากับบ่ลงพี่น้องเอ้ย บ่ลงเลย สู่กิ๊กกี้ก็ไม่ได้ <laughs> อย่ายังลายอยู่เนาะขนาดทูเอาคู่มือได้นี่ เบิดมือเลยกิ๊กกี้นะ กี้เก่งขนาดให้พักกับบ่พัก ซอยไม่ใหญ่ซื่อๆว่าซั่น
ถูกคุยนะเอาคุณไปยังถูกคุยนะบ่เอาลงมาปุ๊ก เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เรียกปลาลุง
บายดีป้าลุง
ปลาลุง
พบพ่อกับอาเนยอีกแล
สบายดีพี่น้องสบาย้ดี
ว
แม่จะลงไปล่างอยู่ตารางลูกแม่ซ่อนนี่
อุ้ย อืม
สิแกงหน่อไม้แน่ อืม
กิน
ได้ยังเกาะ
ลงล่างตารางแม่ซ่อน
กิโล
โอ้แมงซอนแมงกีซอนพี่น้องเห็ดยังกินก็แม่
อืม แกงหน่อไม้
บ่แม่ เออแกงหน่อไม้ว้ายแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยกำลังต้ม ต้มออกออกพี่น้องเอ้ย
มึงลงล่างแม่ซ่อนก่อน
ยังไม่ได้แกงจ้าพี่น้องต้มออกออกอยู่โอ้อันนี้ได้หอยปากกวางปลาลุงในสายปลาลุงยังบ่เห็นเลยหอยปากกวางนะ อืม ตอนนี้ก็ขึ้นมาเทิงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมาเทิงเที่ยงยัง
แต่ไปบัว
เห็ดกินยังบ่แล้วพี่น้องจ้าสิแกงหน่อไม้ อันเนยลุยเลยอันเนย
ลูก
ป้าพี่น้อง หมักขามีแต่หมากใหญ่ๆ อุ้ย
ไม่ปักกั้ว
มีแต่หมากใหญ่ๆเลยนี่
มาเด้อ
ตำพี่น้อง
สิตำใส่ผักกะแยงหน่อยพี่น้อง
เครือคืน
ใส่มะเขือคืนผักกะแยงหน่อย
ดูให้ทีหลังเด้อจ้ะ
มึง
ป้าโตอีหยังก่อนนี่นะ ยำยำเส้นพี่น้องเอ้ย
จ้าขึ้นมาก็เห็นในหมอยังวะ
อุ้ยของแซ่บได้นี่พี่น้อง หิวข้าวอีหยังก็หิวไปเบิดบัดน คือสิแซ่บผักน้ำลายสิไหลเลยตอนนี้ <laughs> อุ้ยพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องจ้า โถพ่อใหญ่จอยกับบริเศร้าพี่น้อง พ่อใหญ่จอยตำ
ตามเจ้า
ตำยังก็ตำข้าวเบื่อเออ
ตามกับว่าตามเจ้าโคกรู้ผมก็ได้แล้วยังไม่แห้งอยู่ได้ยังไงนะ
ป้าเธอแม่ใหญ่จื่นกำลังสิแกงพี่น้องเอ้ย
ลองบ่ลองบ่ไปแตกบ่นี่นะ
ว่าใครสิถูกใครก็คือกันนั่นแหล้ว ว่ากระปุกกระปุกน่ากินมันใส่ได้บ่
อืมพานมาแล้วนะเล่นแม่มึงที่ต้น
อืม
แล้วก็เหนื่อยยิ้วขาวเห็นได้คือแบบนี้ไว้
น้อย มันเน่าแห้งอะไร
เนี่ยอีหมอหน่อไม้นะ
อะไรนะ
ซอยกันสองเถา เป็นได้ถ้าเสือขี่หายอยู่บ่
หายว่ากินนมมันก็นอนเลยเด้
อืม
มันหูแล้วนี่
อืม พญาจอยก็ดำหน้าพี่น้องเอ้ยซอยกัน
ไปหาหน่อไม้ก็นั่งแก้มบุ้มเอาน้อง ใหญ่ก็ไปหาหน่อไม้
อืม โอ้ อันนี้ได้คือบ่เอาน้องตัวเองสาอันนี้มาเดินอยู่ยืนอยู่พี่
นอน
อันนี้มายืนอยู่พี่
ไปเอาพลัง ญาติ
ย่านก็อย่าปาก แม่ยายจื้นกำลังสิขัวแมงซอนพี่น้องเอ้ย
ทำยานางพี่น้องเอ้ย
ว้าเขียวขัดกันเลยเนาะพ่อ
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง ไม่ค่อยอะไรเนาะ
พัก พี่น้องพักแว่นกินกับแกงหน่อไม้ เท้าอันนี้คือนอนค่ะแต่เท้าขี้ลาย
พอเยอะไปนะ
ทำอะไรคะ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
ที่สองโมงแล้วพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
อืมเพิ่นล่างมะขามพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิตำ
ล่างมะขามเฮาสิตำพี่น้อง
อ้าเขียวค่ะเขียวแน่พี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้อง
คือบ่ทาเอาขวาแม่งซ่อนก่อนเลย
นี่อืมกำลังแกงหอมหอมพี่น้องเอ้ย
มาลำคาญเด็กน้อย
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆทำกันเด้อจ้าเอองามอะไรเนาะแม่เนาะผักกะแยงก็ได้
นี่สิเลือกผักกะแยง เลือกผักกะแยงใส่แกงลูกหลา
งามอะไร
ผักกระสักผ่อนก่อนจังลงตามมะขามอะไรแม่
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยสิพักผ่อนกับบัดนี้ ป้าใส่เฮ็ดนำบ่นี่แม่เฮ็ดโบดเฮ็ดคอนพี่น้องเอ้ย ทีนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม
เด้อเด็กน้อยคอยมากินคอยบอกกินแมงซ้อนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มาแมงซ้อนน่ะนะคือเด็กน้อยคอยบอกกิน มือปีหนา
อุ้ย ใส่ปูเน่าใส่กิโปมหรือว่าจิโร่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ต้นมะเขียบพี่น้องเอ้ย ต้นมะเขียบคือบ่ค่อยสมบูรณ์นะแม่เนาะมันแมงเบิดเนาะ